นี่คือภาพถ่ายพลายด้วน ที่ชวนให้คิดถึงช้างป่าในจินตนาการนะครับ ช้างป่าเดินบนถนนเช้าๆ ในวันที่รถราค่อนข้างจะน้อยนะครับ ถือว่าเป็นภาพอันสวยสดงดงาม ท่านผู้ชมที่ตามเพจเกี่ยวกับช้างป่าเขาใหญ่ บางคนก็จะได้ยินคำว่า ถือกล้องมาเท่ๆนะครับ แต่ถ่ายรูปได้อย่างกับเครื่องคิดเลข วันนี้คงไม่มีภาพแบบนั้นอีกแล้วนะครับ ช่างภาพบางคนที่ถูกแซว ก็พยายามปรับปรุงตัวเองนะครับ นักเลงพอที่จะแก้ไข ถ่ายช้างป่าเขาใหญ่ต้องให้ได้แบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่มีกับฝีมือที่ต้องพัฒนานะครับ การถ่ายภาพสัตว์ป่า ก็เหมือนการล่าสัตว์ป่าในอดีตนะครับ ปืนแก๊ปปืนลูกซอง ก็พอที่จะล่าได้นะครับ แต่ถ้าพรานใหญ่อย่างรพินทร์ไพรวัลย์ หรือร้อยเอกเลืองยุทธนา จะออกล่าทั้งที ต้องมีอาวุธครบนะครับ ปืนเล็กปืนน้อยก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าหวังผลดอกเดียวจบ ก็ต้องจัดใหญ่จัดเต็มนะครับ วงการถ่ายภาพสัตว์ป่าก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถถ่ายกันได้ โดยใช้โมบายที่อยู่ในมือ หรือไม่ก็กล้องคอมแพคนะครับ ราคาตั้งแต่หลักพัน ก็ยันกล้องดิจิตอลราคาหลักล้านนะครับ ช่วงนี้บนเขาใหญ่ เราไปเห็นช่างถ่ายภาพนกนะครับ ถือกล้องมาที ราคานี้ไม่อยากพูดถึงนะครับ สามารถถอยรถไฟฟ้าได้สบายๆ บางทีถอยได้ทีสองคันก็มีนะครับ
ให้พ้นเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ
วงการนี้เข้ามา ก็ถือว่ามีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ ส่วนการถ่ายช้างของเรา ก็ไม่ต้องจำเป็นมากนะครับ เพราะช้างถือว่าเป็นสัตว์ป่าขนาดใหญ่ ถ่ายระยะที่ไม่ไกลมาก สัก สี่ถึงห้าสิบ เมตร มือถือถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ วงการถ่ายภาพสัตว์ป่า ก็พัฒนาถึงมาใช้มือถือนะครับ ช่างภาพช่องของเราเอง จนปัญญาที่จะกระเตงกล้องและเลนส์นะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะหนัก ก็อาศัยมือถือนะครับ ในหลายๆสถานการณ์ ก็ถือว่าผ่านไปได้นะครับ บรรณาธิการให้อภัย ถ่ายพี่ใหญ่เดินยาวที สี่ห้า กิโลนะครับ เอาโตให้รอดก็บุญหัวแล้วนะครับ เราขออนุญาต ขอชี้แจงท่านผู้ชมอีกทีนะครับ ช่อง DxShutter ของเรา ไม่ได้เข้าไปถ่ายช้างป่าเพียงลำพังคนเดียวนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ ภาพที่ปรากฏในช่องนี้นะครับ มีลักษณะภาพ หรือมุมมองภาพที่แตกต่างกันไปนะครับ รวมทั้งมีภาพหลายๆภาพ ที่เป็นนำเสนอในช่องอื่นนะครับ บางทีเราถ่ายเอง ยังมีพี่ๆบางคนบอกว่าเราก๊อปปี้มานะครับ ก็ต้องขอชี้แจงว่า เราไม่มีนโยบายใดๆ ที่จะไปดูดคลิปใครนะครับ ภาพที่เรานำมาลง เป็นภาพที่ช่างภาพเราถ่ายเองนะครับ หรือบางทีก็มีการอนุเคราะห์จากพี่ๆน้องๆนะครับ และก็บอกท่านผู้ชมอีกทีว่า บนสถานที่แห่งนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไผเป็นไผนี้รู้จักกันหมดนะครับ ขืนเราเอาภาพเขามา ถ้าไม่ได้รับความยินยอม ก็คงมองหน้ากันไม่ติดนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ช่องนั้นช่องนี้ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ ส่วนจะเป็นการละเมิดหรือไม่ ก็ขอให้เจ้าของลิขสิทธิ์เขาเป็นคนท้วงติงมานะครับ บางทีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน อาจจะปรารถนาดีจนเกินไป จนทำให้ช่างภาพของเราสับสนได้นะครับ เราเองก็เสียใจที่ใครๆจะบอกว่าไปดูดคลิปนะครับ ก็ขออภัยหากทำให้สับสน เรายืนยันว่าช่องของเราไม่ได้ให้เครดิตใครจริงๆนะครับ ถ้าเรานำรูปมา เราก็ถือว่าได้รับอนุญาตหลังไมค์แล้วนะครับ แม้กระทั่งภาพที่เราถ่ายเอง
ไกด์มาจะไม่ได้ถ่ายแบบนี้
เราก็ไม่ได้ขึ้นโลโก้ในภาพหรือในคลิปนะครับ ท่านผู้ชมถ้าสังเกตช่อง DxShutter เราไม่ได้ปล่อยให้ภาพเบลอด้วยตัวอักษรใดๆนะครับ เราพยายามที่จะให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด และที่สำคัญคือพี่ๆน้องๆที่เราอนุญาตให้ใช้คลิป ก็ไม่จำเป็นต้องให้เครดิตเรานะครับ เราไม่ต้องการหน้าตานะครับ เราต้องการแค่เงินตราเท่านั้นนะครับ ณ เวลาที่เราให้คำบรรยายคลิปอยู่นี้นะครับ เป็นเช้าๆของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พ้นวันครูมาหนึ่งวัน วันครูหวยไม่ออกนะครับ วันนี้ก็ต้องลุ้นกัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เรากลับมาพูดถึงพี่ด้วนวนาลี กับมีคอมเมนต์ของพี่พี่ท่านผู้ชมนะครับ หลายคนก็บอกว่าขอให้ปลอดภัย หลายคนก็ใส่ใจพี่ด้วนนี้นะครับ มีข่าวมีคราวว่าถูกทำร้าย ช้างพลายตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นกระแสนะครับ ข่าวการถูกทำร้าย ก็มีมาค่อนข้างจะนานนะครับ แต่เนื่องจากการนำเสนอในเพจต่างๆ บางทีอาจจะเด้งขึ้นมาในช่วงเวลาที่ไม่ใช่วันที่โพสต์จริงนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูข่าวสาร บางทีสงสารช้างป่านะครับ ก็เลยมาโพสต์มาคอมเมนต์ทำให้เห็นว่าพี่ด้วนถูกทำร้ายนะครับ จริงๆแล้วรับรองว่าไม่มีนะครับ ถึงมีก็ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ เพราะตอนนี้นะครับ พี่ด้วนยังสุขสบายดี อยู่ประมาณกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ เส้นทางไปน้ำตกเหวนรกนะครับ ส่วนภาพนี้ถ่ายในวันที่ สิบสาม มกรานะครับ เช้าๆของวันที่ สิบสาม ช่างภาพของเราผ่าลมหนาวมาถ่ายพี่ด้วนนะครับ และณช่วงเวลานี้ ช่างภาพของเราก็อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกับป่า ก็ยืนยันว่ามาตอนนี้ ช่างภาพของเราไม่ได้พกเครื่องคิดเลขมาด้วยนะครับ มาถ่ายช้างด้วยกล้องดิจิตอลฝีมือก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ก็ให้กำลังใจกันไป พัฒนากันไปนะครับ บางทีก็อยากรู้เหมือนกัน ถ่ายภาพยังไง ให้เหมือนถ่ายด้วยเครื่องคิดเลขนะครับ